สวัสดีครับทุกคน จาก EP ที่แล้วที่ผมพาไปปางขอน แล้วก็พยายามที่จะเข้าไปที่น้ำตกเทพเสด็จแต่ไม่สำเร็จ EP นี้จะพาทุกคนไปตะลุยต่อที่ไหนในหมู่บ้านปางขอน เชิญรับชมได้เลยครับ
รองเท้าหลุด เกือบหลุด ได้แล้ว ไปลูก พี่เสือ ป่าค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เลยนะครับ เมื่อกี้แอบเห็นรอยล้อรถมอเตอร์ไซค์ มาถึงตรงเมื่อสักครู่นี้เราก็หายไปแล้ว <laughs> นะฮะ คาดว่าน่าจะคงเอาเข้าไม่ได้เหมือนกันแหละ ตะวันมันจะตกดินเร็ว เพราะฉะนั้นเรากลับกันก่อนดีกว่า เนี่ยให้ดูทาง เป็นอย่างเงี้ย ก็มาถึง รถของเราแล้ว โดยสวัสดิภาพ แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้อง <laughs> ลุยไปอีกนะฮะ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่น้ำตกตาดหมอกครับ แน่ ไปดูกัน เขาลงทางไหนกันล่ะ โน้น อยู่ตรงโน้น แต่ตรงนี้มันเป็นแบบยืนดูวิว นี่คือเส้นทางเดินลงไปนะฮะ โอ้ อันนี้แบบจิบจิบ จิบจิบสิวสิว เพราะว่า เมื่อกี้เราไปผจญกับเส้นทางเทพเสด็จมาแล้วนะฮะ จะว่าจิบก็ไม่จิบเว้ยเฮ้ย ดูความชันของเขา โอ้ไม่ไกลไม่ไกล ลงมาหน่อยเดียวเอง แล้วเราก็เอาหูรองเท้าหูหนีบจากโรงแรมมา <laughs> นึกว่ามาแถวแถวไซโยกอะไรประมาณนี้ เข้าง่ายๆ ใส่รองเท้าหูหนีบมาก็ได้ <laughs> ถึงแล้ว แล้วเราก็ มาถึงน้ำตกสักที อ้าว เป็นไงกันบ้าง และแล้วเราก็มาถึงน้ำตกนะจ๊ะทุกคน ถึงอย่างน้อยๆเราก็ยังได้มาถึงน้ำตก <laughs> สวยไหมสวยนะผมว่าสวยอยู่
ได้ไหม มันไม่ลึกโตมาได้ พวกที่มากับ เธอก็ยืนกล้องเนี่ยมุดเข้าไปในน้ำตกแบบแล้วก็เสยมันขึ้นมาอย่างเงี้ย
มันมุดได้ด้วยเหรอ
ก็เอาไปอย่างนี้ไง เขาทำให้
เดี๋ยว มันมุดได้เหรอ
เงี้ย แล้วเราไปกี่เอา เธอก็เอามาอย่างนี้ไงเราก็ต้องเอาแอบเน็ตเนียนๆแบบเอาหนีบพุงไว้
มา
เราก็ถ่ายแล้วก็อี
หนึ่งสอง
แล้ว อีแล้วก็เต็มกล้องเลยจ้า
หนึ่งสองสาม
ตรงนี้เป็นจุดที่ ตรงนี้เป็นจุดที่น้ำมันลงมาน้ำมันค่อนข้างที่จะแรงนะคะ ใครมาก็ค่อยๆเดินกันเด้อ ไม่ใช่เดินตรงที่หินมันของขาแหละ งานเขาเลย
สำหรับสถานที่ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่กิ่วหินนะครับไปชมพระอาทิตย์ตกดินกันครับ ตรงนี้มีร้านกาแฟด้วยนะ น่ารักจัง ทุกคน พญาเสือโคร่ง มีต้นพญาเสือโคร่งด้วย ครับ โอ้ตรงนี้เป็นพญาเสือโคร่งทั้งหมดเลยนะ ไป ไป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  จะถึงแล้วนะครับ อีก 200 เมตรนะฮะ ก็จะอยู่ตรงด้านซ้ายมือของผมนะครับ เราขอจอดกันไว้ตรงนี้แล้วกัน จะเอาไปจอดตรงนู้นเลยเหรอ <laughs> จอดตรงนี้เลยก็ได้อะใกล้สุด <laughs> เรามากันไกลมาก <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ครับเราก็มาถึงแล้วนะครับที่กิ่วหินใช่ไหมอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนตอนนี้ตรงนี้ความสูงอยู่ที่ 1,431 เมตรจากระดับน้ำทะเลเลยนะครับก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับชมพระอาทิตย์ขึ้นชมพระอาทิตย์ตกดินกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสวยขนาดไหนครับไป ที่นี่เขาก็ทำทางเดินไว้ให้อย่างดีเลยนะฮะผมว่า เนี่ย มี ราวจับเป็น เหล็ก นะครับ นี่ไงหินกิ่วหิน เจอละหนึ่งก้อน
นี่คือเป็นระดับ ที่แตกต่างมากต่างจากนี่มากครับ
นู้นเลยนะเดี๋ยวเราจะต้องเดินไปถึงตรงนู้นเลยโอเค ลงสิ เรายังไม่ถึงกิ่วหินเลย
ไหน ก็หินก้อนนั้นไหมที่อีน้องวันใหม่
ไม่ใช่น้องวันใหม่เขาเดินไปจนสุดแล้วเขาก็ปีนขึ้นหินไป
มาถ่าย ถ้าเขาไม่ปีนขึ้นอย่างนั้นล่ะ มันประสบอุบัติเหตุได้ค่ะ เหมือนเกมผลมันฮาเลยอะ
เดี๋ยวเราก็จะ ขึ้นบันได
มีหลุมด้วยนะครับ
ไปข้างบนกันนะฮะ
บน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24
แล้ว อุปกรณ์เยอะมาก เพราะว่าช่องของเราดังมากนะครับมีคนติดตาม เป็นล้าน เราก็เลยพกอุปกรณ์มาเยอะหน่อย แต่ นะ วะในที่พักของเรา
25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 ขั้น
เราจะไม่ช่วยอะไรเลย
ขอพักก่อน เหนื่อย ขอพักก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนพี่ต้อง เธอมารวมช่องกับฉันก่อน อย่าเพิ่งแยกช่อง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เปิดฝา ให้จิ้ม
แป๊บ ครับทุกคน ข้างบนนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นมากเลยนะ น่าจะอยู่สักประมาณ 11-12 องศา ตอนนี้ เวลาอยู่ที่ 5:30 นะครับ ก็พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินละ ตอนนี้ผมอยู่ที่กิ่วหิน อยู่ข้างบนจุดสูงสุดของกิ่วหินนะครับ ก็สวยวิวสวย ถ้ายังไงก็เดี๋ยวจะเก็บรูป 360 องศา แล้วก็เดี๋ยวจะบินโดรนไปฝากทุกๆคนนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปข้างบนนั้นกัน
เธอสู้ฉันไม่ได้เพราะเธอเอาสวมคอมาส่วนฉันถือเธอคาถามาเลยค่ะ แล้วก็เอากองตัวนั้นมาแตกเนี่ยเนอะ
ว้าว
เธออย่ามาชนฉันนะ
ไม่ชนอยู่ตรงนี้ ขึ้นมาแล้ว ปีนขึ้นมาถึงข้างบนนี้แล้วนะครับทุกคน นี่
แล้วพี่เป็นช่างออกเชื่อมอยู่ตลอดเวลาเหรอแล้วก็ไม่รู้จักบอก
เป็นไงบ้างยอด สวยไหม พระอาทิตย์ตกไปแล้วมั้ง อยู่ทางไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้มีแต่หมอก โอเค จบ นี่ก็เป็นบรรยากาศบนกิ่วหินช่วงยามเย็น พระอาทิตย์กำลังตก สาดแสงสีทองอาบภูเขาสวยจับตาเลยครับ และตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นมากแล้ว ท้องฟ้าที่เคยสว่างสดใสเริ่มมืดลงอย่างช้าๆ ผมและพี่ก้อง ก็คงต้องถึงเวลาปีนลงมาจากผาหิน แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาอะไรทานตอนเย็น ก่อนกลับเข้าที่พักครับ ตอนนี้เราพักแวะกินข้าวนะครับ อยู่ที่ร้านแฟเมี่ยง ร้านเขาน่ารักมาก เดี๋ยวไปหาโต๊ะนั่งกินข้าวก่อน อุ๊ยเขามีที่แปะอันนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะกินข้าวเสร็จก่อน เดี๋ยวเราจะเอามาแปะกันนะ
ตรงไหนดี
ตรงนู้นไหม
มีว่างไหมครับ เอาโบสั่งของลาซาด้าหรือเปล่า
เปล่าไม่ได้สั่ง
ของน้องเขา
นี่ เดี๋ยวเรามานั่งตรงนี้กันนะ
แล้วก็มาบังฉันเฉย
หนาวมาก คนที่ร้านเขาให้แปะสติกเกอร์ได้ด้วย เราจะเอาสติกเกอร์ไปออกทริปของเราไปแปะกันนะ ไป นี่ก็เป็นบรรยากาศร้านนะจ๊ะ แฟเมี่ยง แปะตรงไหนดีนะ
ต้องติด
แปะตรงไหนดี เขามีกี่ที่
ที่ที่เขามีแปะ
เขามีกี่ที่
เราไม่มีแล้วเขามีตรงนี้แหละค่ะ
ตรงนั้นนั่นแหละ
เราต้องแปะตามหลักนะครับคือแบบสายตา
ดูก่อน อันนี้พักทูโกเขามาแปะตรงนี้นะพักทูโก
นะพัก คือเคย ครับ
เดี๋ยวเราแปะบนพักทูโกกันดีกว่า
ไม่แปะทับเลยค่ะอันใหญ่กว่าแปะค่อมเลยค่ะ
แปะทับพักทูโกไปเลย
ดูซิ เอามือบังฉันหมดเลย ไปออกทริปหรือว่าไปเสี่ยงตายไม่รู้นะคะวันนี้
อยู่นี่นะ ไปออกท
และเดี๋ยวจะแวะกลับมาอีกทีหนึ่ง
ี ต่อไปก็ไปกินข้าวกันดีกว่า
จะบอกว่าอาหารร้านนี้อร่อยมากครับ ใครผ่านมาก็แวะทานได้นะฮะ เสร็จจากทานอาหารผมสองคนก็เข้าที่พักนอนหลับเอาแรงเพื่อจะไปลุยต่อในเช้าวันใหม่ครับ
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าทุกคน ขณะนี้เวลา 6:30 เมื่อคืนตอนตี 4ฝนตก วันนี้ก็อากาศแบบเนี้ย หมอกเต็มไปหมดเลย ไปดูข้างนอกกันเดี๋ยวเราไปปิดไฟก่อน ตอนนี้ฟ้าก็เริ่ม สว่างแล้ว สภาพหน้าที่พักของเรา เปียกไปหมด เดี๋ยวจะไปดูว่า อาหารเช้ามีอะไรให้กินบ้างนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เกือบ8 โมงแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวกันข้างล่างนะ แล้วก็เดี๋ยวให้พี่ก้องบินโดรนแป๊บหนึ่ง ครับผมแล้วก็สำหรับอาหารเช้าที่นี่นะครับ ก็นอกจากจะมีเป็นขนมปังปิ้งกาแฟแล้วนะครับ ก็ยังจะมีตัวนี้ให้เราเลือกทานได้นะครับ ก็จะมี American breakfast นะครับข้าวต้มไก่หมู แล้วก็ข้าวไข่เจียวครับแล้วก็มาสั่งแม่บ้าน แล้วก็มานั่งทานกันตรงลำธารน้อยๆตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับตอนนี้อาหารเช้าของเรามาแล้วนะ เป็นแบบ American breakfast นะครับ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ครับผมตอนนี้เราก็เช็คเอาท์ออกจากที่วรมัน รีสอร์ทเรียบร้อยแล้วนะฮะรีสอร์ทหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> วรมันใช่ไหมวรมันฮัทนะ เส้นทางต่อไปเดี๋ยวเราจะเดินทาง กันไปที่ไหนก็ ติดตามใน EP ต่อไปนะจ๊ะ
สำหรับ EP ต่อไปจะไปลุยกันต่อที่ดอยอินทนนท์ครับ คราวนี้เจอน้ำตกใหญ่กว่าเดิมอีก รอติดตามชมกันนะครับ และที่สำคัญฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ไปออกทริป สวัสดีครับ